ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อเมเจอร์ ชาแนล มื้อนี้เรามาอัปเดตงานล็อตสุดท้ายก่อนปีใหม่นะครับ ตอนนี้เตรียมใส่ดอก มื้อนี้วันที่ยี่สิบหก พรุ่งนี้ทำงานมื้อสุดท้ายครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดในรอบปีนี้นะครับเราสิจัดส่ง ให้ลูกค้าครบหมดแล้วครับ หลังจากนั้นก็สิเป็นล็อตหลังปีใหม่ ส่วน การที่สิใส่ดอกนี่เราก็ มีการลิงก์ลิงก์สายไฟก่อนครับ บางคนก็อาจสิบ่ทันได้รู้ลิงก์สายไฟเพื่อ ให้ตุ่มตัวนี้นี่ บางทีเราใส่งานหนักๆนี่มัน มันร้อนมันร้อนอ่ะไอ้ตุ่มยางนี่มันเด้งออกเด้งออกบัดนี้มันล็อกสายบ่อยู่นะครับ เราก็เลยมาบัดกรีก่อน บัดกรีสายน้อยๆใส่ไว้แล้วก็เราก็เอามาพันใส่กันกับไอ้ กับตัวที่อยู่กับ network นะครับเราก็เอาไปเหน็บใส่กันกับตัวนี้ไว้นะครับ พักสายไว้ซื่อ มันก็ทนขึ้นนะครับ มันก็ ความร้อนก็สิบ่มาทางนี้นะครับบ่มาหาตุ่มนะครับเพราะมันมากับสายโดยตรงแล้ว เพื่อเป็นตัวหนีบล็อกสายไว้ซื่อๆนะครับ บางคนก็สิสงสัยนะครับ ที่ทีมงาน ส่งดอกไปให้เพิ่นสั่งดอกจังซี่เราก็จัดการให้ ลิงก์แบบนี้ไว้นะครับ เพื่อที่ สิให้มันทน ทนความร้อนนะครับ ตุ่มมันสิบ่ได้เด้งออกเด้งออกบางทีเราหนีบสายไว้มันหนีบสายบ่อยู่มันก็มันก็หลุดออกนะครับ ดอกก็บ่ดัง บางเที่ยดอกบ่ขาดแต่ว่าตุ่มมันนั่น เด้งออกนะครับ ฝากแฟนคลับครับเข้ามาติดตามเข้ามาชม สร้างอัปเดตให้เบิ่งนี่เป็นล็อตสุดท้ายนะครับ ก่อนปีใหม่ ที่ที่จัดส่งนะครับ ตอนนี้เราเตรียมใส่ดอกครับมื้อนี้ ก็บ่เสร็จก็ยังหน่อยนะครับมื้อนี้ ก็มื้ออื่นก็อีกมื้อนึงนะครับเก็บงานอีกสี่ใบกำลังสิพ่นสีมื้อนี้ครับอยู่ด้านนอก เดี๋ยวสร้าง ก็สิ ถ่ายคลิป ให้เบิ่งอยู่นะครับเครื่องของช่างออกงานนะครับช่วงระยะ ปีใหม่นี่เป็นรถแห่แล้วก็สิเป็นเวทีเนี่ยนะครับ งานบวช ช่วงงานบวชงานเข้าดาวฉลองปีใหม่ ต่างๆนะครับช่างก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆก็ฝากแฟนครับเข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับ ส่วนช่วงนี้ก็สิ อัปเดตช่วง อยู่การโรงงานนี่ก็สิถ่ายแต่อยู่ในโรงงานนะครับให้แฟนเขาได้เบิ่งกันนี่คือดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง สี่ห้าศูนย์ วี ทู ของ บริษัทพีนะครับส่วน ดอกนี่สิบ่มีขายตามท้องตลาดนะครับผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองโทรเข้ามา เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ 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 เก้า เบอร์เฮียโดยตรงนะครับหรือจะเบอร์ช่างนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ดนะครับ สร้างกสิ จัดส่งนะครับผู้ใด ให้จัดส่งเขาก็จัดส่งนะครับ ราคาดอกละ สามพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ส่งทั่วประเทศครับพี่น้องทั้งฝั่งลาวก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับพี่น้องทั้งฝั่งลาวที่ เพิ่นขอมาใส่บริการอเมเจอร์บ่ผิดหวังแน่นอนครับเสียงกลางแหลมอเมเจอร์นะครับ สร้างกันอัปเดตให้เบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เร่งเฮ็ดงานครับ สิบ่ายโมงแล้วเราก็สิเฮ็ดงาน ลุยงานต่อให้มันทันนะครับมื้อนี้ก็สิจัดส่งเป็นบางส่วนนะครับถ้าเสร็จ แล้วก็สิพรุ่งนี้เป็นการเก็บรายละเอียด ต่างๆนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ฉลองปีใหม่ให้อย่างมีความสุขครับเด้อแฟนคลับทุกคนทุกคน เมาอย่าขับ อยู่บ้านนะครับ กินเหล้าก็อยู่บ้านไม่ต้องขับรถไม่ต้องเดินทางนะครับดีที่สุดปลอดภัย ตัวท่านเองและ คนรอบข้างนะครับ กับคนร่วม เดินทาง ร่วมใช้ถนนนำกันนะครับจะได้ปลอดภัยสุขสุขคน ขอให้มีความสุขในปีเก่านี้แหละ ปีต่อๆไปนะครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าครับผม